กลับเข้ามาสู่ช่วงต่อไปครับช่วงที่สองกับรายการข่าวลูกทุ่งนะครับแล้วน้อยเปลี่ยนชื่อบ้างไหมสุภวรรณเนี่ย
ค่ะ ไม่เคยเลยตั้งแต่แบบว่าแว่แว่ก็ชื่อนี้เลยค่ะคุณ
เหรอ
คุณสิ
งั้นก็เปลี่ยนมาหนึ่งครั้ง
จาก
สราวุธมาเป็นวัชรดุล
อ่าจากสลาวุธพลอยประดับ
เออ มาเป็นวัชรดุล
คุณคุณไหมคะคุณผู้ชมคะเมื่อก่อนนี้ก็เคยออกเทปนะ
ทำไมฮะ อ้าวก็เป็นนักร้องแบบว่าน้องใหม่ซึ่งเอ่อถือได้ว่าเป็นนักร้องตำนานของวงการ
อ่า ตำนานว่า
คือเป็นนักร้องปิดค่าย
นักร้องปิดค่ายก็เลยเปลี่ยนเลย
<laughs> เปลี่ยน
จากสลาวุธมาเป็นวัชรดุลแล้วเป็นไงบ้างพอเปลี่ยนแล้วเป็นไง
วัชรดุล โอ้ก็โอเค happy ละลา
ชีวิตดีขึ้น
ชีวิตดีขึ้นเอ
อ่างานเข้าเงินเข้า
อ เงินเข้าเงินเข้าเยอะอะไรอย่างนี้แต่
เอ อเงินเข้าเยอะด้วย
วันนี้รายการข่าวลูกทุ่งของเรามาคุยกับนักร้องคนหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
การเปลี่ยนชื่อเนี่ยถือว่าเป็นเรื่อง ในชีวิตประจำวันของเขา
ทำไมหมายหมายถึงว่าเปลี่ยนบ่อยอย่างนี้เหรอคะ
เปลี่ยนจนแบบว่าจำไม่ได้แล้วครับว่าตกลงเขาชื่ออะไรกันแน่
เหรอ
เชิญเขาเลยดีกว่าครับคุณก้อง
อ่ะ
ชิโนทัยครับ
ไหนดูหน้าสิคุณก้อง
สวัสดีครับ
ชิโนทัย
โอ
สวัสดีครับ
อ้าวโถเอ้
้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำไมทำไม
ยสวัสดีครับ
นะ
รู้จักเขาเหรอ
รู้จักสิ
ทำไม
สำลิดศรีพิมาย
โอ้โห
ครับตั้งแต่สมัย
สมัยไหน
ใครถามว่าเราแก่หรือเปล่า
เออสมัยไหนอะ
ตั้งแต่ เอ็ม โอเอ็มด้วยกันนะ
ก็สมัยรุ่นเดียวกับคุณนั่นแหละ
<laughs> อยู่ เอ็ม โอ เอ็ม เลยเหรอเออ
อ๋อรุ่นนั้นเลยทีเดียว
โอ้ก็อยู่มายาวนานเป็นสิบปีเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ไปสะพานไม้ไผ่ไปด้วยกันเลย
เออ สะพานไม้ไผ่กันเลยทีเดียวนะฮะข้ามกันตกสะพานกันเลย
อ๋อนะคะโอ้
ได้
แล้วสำสำริดศรีพิมายนี่คือเป็นชื่อแรกในวงการไหม
ชื่อแรกในวงการ
เออ
เปลี่ยนอะไรมาบ้างไหนลองไล่เรียงมาสิ
เออ
ไล่เรียงกันชื่อแรกคือสำลิดศรีพิมาย
อ่าใช้ไปได้กี่ปีสำริดศรีพิมายเนี่ย
อืม
ใช้มา ปีกว่า
ปีกว่า
ปีกว่าอ่า
เปลี่ยนอีกเปลี่ยนอีก
เปลี่ยนไปเลย
ต้นสนคนดงขุย
ฮะ
อะไรนะ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
ต้นต้นสน
คนดงขุย
คนดงขุย
มันอยู่ตรงไหนล่ะดงเนี้ยดงนี้มันอยู่ตรงไหน
อ๋อ มันอยู่ตรงไหนอะ
ดูแถวเพชรบูรณ์เนี่ยฮะ
อ๋อไม่มีจริงๆเหรอ
มีจริงๆเหรอ
มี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 
อ๋อดงขุย
เหรอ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 
บ้านดงขุยไงฮะ
เนี่ยเหรอ
อ๋อบ้านดงขุยเออ
อ๋อบ้านดงขุย
เออ
ใช่ใช่
อ่าแล้วแล้วแล้วชื่อนี้นะ
เออเออเออ เดี๋ยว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 ชื่อที่สองนี้ได้มาจากไหนอยู่ดีมาดงคุงดงขุยอะไรเนี่ย
คืออาจารย์แต่งเพลงเขาอยากจะเปลี่ยน
เออ
อ่า
ตอนที่แต่งเพลงน้ำก้อนชุนอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อยากจะเปลี่ยนเอาเปลี่ยนไหมวะอะไรเหรออาจารย์วะ
เออ
เออ
ต้นสนคนดงขุย
คุณก็เปลี่ยนอย่างเงี้ยเหรอ
เปลี่ยนก็เปลี่ยนตามก็ตามไปอีก
เอาเปลี่ยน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 
อาจารย์บอกเปลี่ยนก็เปลี่ยนซะอย่างนั้นอ่ะ
อ่า
ใช่
เออแล้วเปลี่ยนไปแล้วเป็นไงบ้าง
อ่า
ก็ยังนิ่งยังนิ่งเหมือนเดิม
ต้นสน
ยังเป็นยัง
ยังตรง
นิ่ง
ยังนิ่ง
ยังตรงเหมือนต้นสนต้นต้นสนอยู่เลย
ๆเอ่อใช้ชื่อต้นสนนี่กี่ปี
เออ
ไม่กี่เดือนนะฮะ
ไม่กี่เดือนเอง
เออนะอ่าแล้วเสร็จแล้ว
ไม่ work
อ่ะต้นสนไปละ
เสร็จแล้วเสร็จปุ๊บ มาทำเพลงเสียดายรักเสียดายใจ
เออจำได้จำได้
เออ
พี่เล็กพี่ดำรงเนาะ
ฮะ
ค่ะ
ก็เถียงกันนะเอา ก้องภพปัญญากรได้ดีไหม
มันจะเป็นจะจะจะ
เออ
จะเป็นไงครับ
เป็นกล้องพบเลยเออ
หรือจะก้องภพคบได้อ้าว
เออ
ฮะ
ฮะ
ก็เลยบอกเออโดนเนาะวะพี่ดำรงตั้งก้องภพคบได้
อ๋อเหรอ
กลายเป็นก้องภพอันนี้เป็นชื่อที่สาม
ครบ
ชื่อ
เออที่
ก้องภพ
ที่สาม
ที่สามแต่ว่าชื่อเนี่ยฮาผมจำได้ตลกเอาไปเล่น
ใครใครเห็นก็เออก้อง
ตลกไปเล่นบ่อยครับ
ครบครบได้ใครจะครบแต่กูไม่ครบ
ภพคบได้
เออตลกเอาไปเล่นบ่อยมันจะเป็นพี่คมซุปเปอร์โจ๊กประกาศ
เออ
ค่ะ
ผมขึ้นเวที
เออ
อ่า
ก้องภพคบได้ศิลปินน้องใหม่
เออ ค่ะ
อืม
ใครจะคบก็คบแต่กูไม่คบ
เออ
ผม ผมไม่
เออ
ผมไม่รู้จะ
แล้วหลัง
ก้องภพ
พูดยังไง
จากเป็นก้องภพคบได้
คบได้อ้าวแต่ชื่อมันก็ มันก็สะดุดหูนะ
ครับ
เออสะดุดหู
สะดุดหูคือ
เออ
ชื่อนั้นเป็นไงบ้าง
คือเรื่องของเรื่องอ่ะพี่ดำรงตั้งใจ
อืม
ค่ะ
ตั้งใจที่ว่าใช้คนจำชื่อ
อ่า
จำชื่อให้โดน
ไปเกี่ยวอะไรกับคุณดำรงคุณเป็น ฮะ
ก็พี่ดำรงเขาดูแลทุกอย่างเรื่องเรื่องเพลงชุดนี้ครับ
อ๋อ
อ๋อเป็นเหมือนผู้อยู่เบื้องหลัง
ครับผู้อยู่เบื้องหลังก็ดูแล
เออผลักดันว่างั้นเถอะอ่ะ
เออ
ทั้งเป็น produce ให้
เออกองภพคบได้เนี่ยนะ
ใช่
ค่ะ
เสียดายรักเสียดายใจ
อ่า
ใช่
เออนะฮะ
ค่ะใช้ได้กี่เดือน
ใช้ได้ประมาณเกือบเกือบปีอะครับ
เกือบปีอ่า
อ่าเกือบเกือบปีนะซีสามผ่านไป
แล้วจะรับคนไม่ครบเลยมั้ย <laughs> คนไม่ครบเลยเปลี่ยนมาอีก
พูดแต่ แต่ก้องภพคบได้นี่คนรู้จักเยอะนะ
เออเออจำได้เนี่ย
เออ
ผมไปสัมภาษณ์รายการนะบอกใช่ก้องภพคบได้ไหมบอกใช่
เออ
เออ
ทั้งวงดนตรีทั้งอะไรก็โทรมา
เออ
ค่ะ
ใครไปตั้งชื่อให้มึงอย่างนี้วะ
ต้องเพราะดำรงวงทองคนเดียวเออ
เออนะคะ
คือคือมันคือคือจุดประสงค์พี่ดำรงเขาตั้งใจอยู่แล้ว
ให้สะดุดหู
ให้มันสะดุดหู
ให้สะดุดหูแล้วใครจะด่าอะไรบอกนั่นแหละกูชอบ
เอ
อ๋อ
กูชอบพี่ดำรง
อ
เอ๊ยยังไงหลังจากคบได้เสร็จปุ๊บมาเป็น
แล้วแต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนชื่อ
เป็นก้อง ชิโนทัย
อ๋อล่าสุด
ล่าสุด
ล่าสุดเลย
เออชุดที่ชุดที่สี่
อืม
ครับ
อ่านะ
ผมก็เป็นนักร้องสี่อัลบั้มสี่ชื่อ
แล้วใครตั้งให้อ่ะก้อง ชิโนทัยเนี่ย
ก้อง ชิโนไทยเป็น
เออ
ทางบริษัทบริษัทชวนชมทางให้
อ๋ออันนี้ดูแบบว่าดูเป็น
อ๋อ
ดู
ลูกทุ่งนิดนึง
ดูลูกทุ่งนิดนึงให้มันดูแบบหล่อขึ้นมานิดนึง
เออ
อ๋อไม่งั้นมันก็จะฮาตลอดอ่ะมันครบตลอด
เออ ตลอด
มันก็มันจะฮาตลอดเลย
ใช่
เออ
พอสี่อัลบั้มเนี่ยมันโยกย้ายเปลี่ยนแปลงชื่อก็เปลี่ยนนามสกุลก็เปลี่ยน
เออ
ครับ
แนวเพลงเปลี่ยนมาตั้งแต่ชุดหนึ่งมาถึงชุดล่าสุดเนี่ย
ครับ
เปลี่ยนมาแนวเพลงการร้อง
ก็แนวเพลงก็จะมีเปลี่ยน เปลี่ยนบ้างเปลี่ยนแบบว่าเป็นสนุกแบบเป็นภาษาบ้านผมอะภาษาโคราชอะ
อืมภาษาโคราช
อือหือ
ใช่ใช่ภาษาโคราช
อ๋อ
อืมนะ
นะครับ
ก็เปลี่ยน
มีเรื่องฮาของพ่อหนุ่มคนนี้ค่ะ
ครับ
ทำไมฮะ
คุณท็อป มีอยู่ครั้งหนึ่งไปเดินสายกับคุณดำรงนี่แหละ
ครับ
เออ
อ่าปุ๊บยังไม่ทันจะขำเลยจะรีบขำทำไมล่ะ
อ๋อเหรอ
เขาบอกว่าดำดำรงหรือพิธีกรเนี่ยกำลังประกาศเลย
อ๋อ
เออ
ครับ
เออพบกับก้องพบคบได้พอขึ้นเวทีปุ๊บหัวคนข้างหลังกิ๊กใหญ่เลยอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่ไผ่พี่ไผ่
เออ
กรี๊ด
หน้าเหมือนไผ่พงศธร
ครับ
ห้า
คนเขาดูอยู่ระยะห่าง
ไกลๆ
หลังๆเนี่ยเออนะ
ครับครับผม
เออ
ฮะ
บ่อยบ่อยบ่อยมากครับจะไปกับพี่ดำรงเนี่ยเขาไม่ได้ทักพี่ดำรงนะครับ
เออ
อ่า
น้องร้องดังเลย
เออ
ไม่ยอมทักมาทักผมเนี่ยพี่ไผ่พี่ไผ่
เออ
ขอถ่ายรูปหน่อยครับบอกพี่ดำรงบอกไม่ใช่
เออ
บอกไม่ใช่ไผ่
เออ
บอกทำไมเหรอทำไมกลัวขอถ่ายรูปเหรอกลัวขอลายเซ็นเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออเออ
บอกพี่ดำรงอ้าวเออใช่ก็ใช่เฮ้ยถ่ายรูปเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออเออ
ไม่จะไปภาคเหนือ
เออ
ค่ะ
ภาคอีสานยิ่งยิ่งอีสานยิ่งแล้วเลย
เออ
เออ
ไผ่เป็นคนอีสานใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
เออ
เขาคิดว่าเป็นไผ่
อืม
เวลาขึ้นเวทีผมจะร้องเพลงตัวเอง ได้เพลงหนึ่งมั้ง
อืม
พี่ไผ่ขอเพลงนึงนิดไหมอะไรเงี้ย
ร้อง
<laughs> ขอเพลงไผ่
ร้องเพลงไผ่พงศธรตลอดโดนตลอด
ใช่ครับ ตลอด
เออ
บางทีผมทั้งทั้งที่ผมหอบเสื้อผ้าของพี่ดำรงอยู่เดินตามท้ายเนี่ยตามหลังเขาไปเนี่ยพี่ดำรง
เออเออ
อ่าฮะ
เดินได้พี่ไผ่พี่ไผ่วันนี้ร้องเพลงเพราะๆนะ
เออ
นั่น
อ่าน้องเพลงไผ่พงศธรได้ป่ะ
นั่ นนะคะ
ได้ได้ได้
มีเพลงไหนพี่เพลงไหนที่ชอบที่สุด
มีทบสองอะไรเงี้ย
เอาเลยเอาเลยอยากอยากอยาก
ตะวันสองลูก
ทบ
ให้ฟังหน่อย
อีสาน
สองคนบ้านเดียวกันอะไรเงี้ย
อยากให้ฟัง
อ
เอาเลยเอาอยากฟังทืบสองลูกอีสานหน่อย
ม
เหรอได้ครับได้ครับ
เออเออ
ต้องจากบ้านนาถูกเกณฑ์เข้ามากรมทหาร หนุ่มทบสองลูกอีสาน มาประจำการชายแดนมาเล บ้านเมืองขัดแย้งสายตาระแวงพาให้ว้าเว ชีวิตหนังเรือลำน้อยลอยเล่แขวนบนเส้นได้ปลายกระบอกปืน
โอ้โห
อืมนะแต่ว่าชอบจริงนะเออมองไกลๆเนี่ยเป็นไผ่เลยทีเดียวนะคะคุณ
นะฮะ เออนะฮะ
แล้วคุณเปลี่ยนชื่อบ่อยๆมาตั้งแต่สำริดศรีพิมายเนี่ยจะมาถึงก้องชิโนไทยเนี่ยคุณไม่กลัวแฟนเพลงสับสนคุณบ้างเหรอฮะ
เออ
ก็มีมีสับสนอยู่ครับเมื่อแฟนเพลงเก่าๆเมื่อสมัยเป็นสำริดนะครับ
เออ
อ่าฮะ
เขาก็ยังเรียกสำริดอยู่ทุกวันเนี้ย
เหรอ
เอาเหรอ
ใช่ฮะ
คือกลุ่มไหนถ้าเกิดว่าจำอันไหนได้ก็จะเลือกอันนั้นแต่แต่สำหรับผมอ่ะผมเรียกเขา
ใช่ครับ
ฮะ
ก้องภพคบได้
ใช่ใช่อันนี้นะก็มันก็ได้คือโดน
ในสมัยนู้นไงช่วงช่วงช่วงที่เปิดเพลงของเขาอ่ะจะเป็นก้องภพคบได้
อ่ะ อืม
ใช่ครับ
อ๋อ
เราได้ผ่านมาบอกก้องภพคบได้นักร้อง
เออ
ชื่อบ้าอะไรวะก้องภพคบได้ เออชื่อสะดุดหู
ใช่
เออ
เออนะแต่วันนี้เปลี่ยนใหม่แล้วมี
แต่
ค่ะ
เปลี่ยนใหม่แล้ว
ผลงานใหม่ล่าสุดเลย
อ่าคุยหน่อย
ใช่มีจะมีเพลงเอ่อ ล่าสุดจะมีเพลงเขาไม่ไปหรือเธอไม่ปล่อย
อ๋อ
กำลังบันทึกเสียงอยู่
เขาไม่ไป
ไป
หรือเธอไม่
หรือเธอไม่ปล่อย
หรือเธอไม่ปล่อย
ปล่อย
อื
อืม
มนะคะคำถามดีนะเนี่ยเออ
เออเป็นเพลงเนื้อหาเป็นยังไงฮะ
ใช่เพลง เนื้อหาแบบว่าสมมุติว่าผมมาจีบคุณน้อยอย่างเงี้ย
เออ
ค่ะ
แต่ว่าจะเลิกลากันอะ
เออ
อืม
แต่คุณน้อยมีคนอื่นแล้ว
เออ
อ๋อ
แต่คุณน้อยยังห่วงคนนั้นอยู่
อืม
อ๋อ
แต่ไม่ยอมปล่อยเขาสักทีอะ
อื
อื
ม
ม
เราก็รอความหวังจากเขาเมื่อไหร่เขาจะมาหาเราสักทีอะไร
นะ
อ๋อยังไม่ลืมคนเก่าอะไรทำนองนี้
อืม เออเป็นเศร้าอกหักอะไรว่า
ใช่ฮะใช่
อ๋ออืม
ประมาณนั้นอืมนะคะ
ใช่ครับ
นะฮะ
นี่ไปถึงขั้นตอนไหนแล้วคะ
ตอนนี้ก็เราก็กำลังดนตรีทำเสร็จแล้วแหละเหลือ
เพลงอะ ค่ะ
อืม
เหลือเข้าอัดอย่างเดียว
อ่าแล้วคาดว่าจะได้ฟังงานใหม่ภายใต้สังกัดของชวนชมเมื่อไหร่
อ่า
เร็วๆนี้แหละครับ
เร็วๆนี้นะฮะ
ครับ
ค่ะ
คุณดำรงวงทองมาดูแลเหมือนเดิมไหมฮะเหมือนเดิมเต็มที่เลยทีเดียวนะฮะอ่ะนะครับ
ดูแลเหมือนเดิมพี่ดำรงดูแลเหมือนเดิม ใช่ครับ สร้างสร้างจนให้ได้นะ
เอาล่ะเอาลองดูที่วันนี้เปลี่ยนชื่อจาก
ดันเออ
ดัน
ก้องภพคบได้มาเป็น
จะเปลี่ยนอีกไหม
ก้องชิโนไทย
ก้องชิโนไทย
นี่นี่ชื่อชื่อวงการเปลี่ยนชื่อจริงผมก็เปลี่ยนนะสมัยก่อนเวทีไทยผมเมื่อก่อนมันชื่ออะไรนะที่ประกวดนะ
จริงเหรอ ย้อน
ชื่อ
ย้อนไปไกลมากเลยอ่ะ
ย้อนไปไกลมากๆเลย
สมัยปีสี่สี่เห็นไหม
เออ
อ่าแล้วแล้วเปลี่ยนเป็นปัจจุบันใช้ชื่ออะไรคะ ตามบัตรประชาชน
ก้องภพ ก้องภพนี่แหละครับ
อ๋อเป็นชื่อนี้เลยเหรอ
ชื่อจริงเลยครับ
อ๋อ
ก้องภพนี่เลยนะฮะอ่า
ครับ
อืม
โอเคเอาละวันนี้รายการข่าวลูกทุ่งนะฮะสนุกสนานเฮฮา
ค่ะ ค่ะ
กับนักร้องสี่อัลบั้มสี่ชื่อต้องบอกว่านี่คือประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของวงการลูกทุ่งที่ต้อง
ครับ
จารึกไว้ครับเปลี่ยนชื่อบ่อยที่สุดเปลี่ยนทั้งชื่อทั้งนามสกุลเปลี่ยนค่ายทีเปลี่ยนชื่อทีหนึ่งอะแต่อย่างไรก็ตามแต่แฟนๆต้องติดตามนะครับว่าชื่อใหม่ของเขาจะเฮงและดังขนาดไหนวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณก้อง
ชิโนไทย
ชิโนไทยครับขอบคุณมากๆคร
ขอบคุณครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
ับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พักสักครู่หนึ่งก่อนครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาติดตามรายการใน